รัฐบาลโดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เปิดตัวงาน ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน ภายใต้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้เกียรติมอบนโยบายและเป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายประเสริฐจันทร์รวงทองรองนายกรัฐมนตรี
วันนี้ค่ะก็เป็นอีกวันสำคัญหนึ่งค่ะที่เราได้มาร่วมกันยืนยันว่าประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งค่ะเพราะว่าถ้าชุมชนของเราเข้มแข็งเราก็จะเข้มแข็งไปด้วยทั้งประเทศค่ะการทำให้ประชาชนชุมชนต่างๆเข้มแข็งมากขึ้นทำได้อย่างไรก็คือการเปิดโอกาสค่ะให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ร่วมกันในการตัดสินใจเพื่อชุมชนของตัวเองนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ รัฐบาลเองตั้งใจที่จะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเพราะว่าอย่างที่ดิฉันไปทุกเวทีค่ะดิฉันพูดอยู่เสมอว่าการที่เราจะให้โอกาสพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะให้โอกาสอย่างไรในเมื่อประเทศไทยเรามีอยู่หลายจังหวัดมีอยู่หลายชุมชนมีหลายหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเองค่ะการที่พี่น้องประชาชนในที่ต่างๆต้องรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุดรัฐบาลเป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้นค่ะ และถ้าพี่น้องประชาชนในแต่ละชุมชนได้มีโอกาสในการร่วมกันตัดสินใจ ร่วมกันทำประชาคมว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดสำหรับชุมชนของตัวเองนั่นแหละค่ะคือทางออกทางแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนอยากเห็นแบบนั้นค่ะคือเห็นพี่น้องประชาชนมารวมตัวกันแล้วก็ช่วยกันคิดค่ะว่าอะไรจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนของตัวเองนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนให้ชุมชนชุมชนเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันค่ะรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยค่ะซึ่งปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วค่ะเราก็ได้เห็นบทบาทของกองทุนนะคะที่ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากฐานรากสร้างโอกาสในเรื่องของอาชีพเพิ่มมากขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะแก้ปัญหาหลักๆของประชาชนทั่วไปได้ปัจจุบันมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่งค่ะแล้วก็มีสมาชิกกว่า สิบสาม ล้านคนพร้อมกับมีเงินทุนหมุนเวียนรวมกันกว่า สามแสนล้านบาทค่ะด้วยเสียงเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนว่าเป็นการสามารถตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาของชุมชนได้จริงๆค่ะ หัวใจของโครงการนี้ค่ะไม่ใช่แค่เป็นการที่เรารู้สึกว่าเราต้องแจกตังค์ไปให้ชุมชนไม่ใช่ แต่เรามองเห็นว่าโครงการเล็กๆที่มีผลต่อพี่น้องประชาชนนั้นสำคัญจริงๆเราก็เริ่มจากการที่ดูจำนวนของพี่น้องประชาชนก่อนในแต่ละหมู่บ้านเพื่อจะกำหนดงบประมาณในการช่วยเหลือเราก็ได้กำหนดงบประมาณ สองแสน สามแสน แล้วก็ สี่แสน ในเงินก้อนเหล่านี้เนี่ยค่ะเราสามารถตกลงกันเองในหมู่บ้านเราได้เลยคิดกันอย่างง่ายๆพูดภาษาอธิบายง่ายๆเลยว่ารวมตัวกันทำประชาคมโหวตซิว่า โครงการไหน หรือนโยบายใดที่จะพัฒนาชุมชนของเราได้จริงๆจะเป็นในเรื่องของการ ทำให้น้ำสะอาดพร้อมบริโภคก็ได้จะเป็นเรื่องของการที่จะ นำไปพัฒนาเรื่องของความเป็นอยู่ความปลอดภัยของชุมชนก็ได้ทำกล้อง ซี ซี ที วี ติดในหมู่บ้านก็ได้เช่นกันอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ว่าทุกๆคนในหมู่บ้านต้องมารวมตัวกันทำประชาคมแล้วก็เลือกว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชุมชนของเราอันนั้นคือสิ่งสำคัญจะสามารถหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชุมชนของตัวเองได้อย่างดีและก็มั่นคงต่อไปค่ะ รัฐบาลนะคะก็พร้อมที่จะส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนค่ะและแน่นอนค่ะว่านี่ก็คือจุดเริ่มต้นอีกครั้งที่จะทำให้ชุมชนแต่ละที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงพร้อมกันค่ะก็ขอขอบคุณนะคะทีมงานที่ร่วมกันทำโครงการดีๆแบบนี้มาตั้งแต่ระยะเริ่มๆเลยจนวันนี้ได้กลับมาทำ sml อีกครั้งก็ต้องขอให้กำลังใจค่ะแล้วก็พร้อมกับให้ความมั่นใจค่ะว่าเราเนี่ยก็จะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีให้กับประชาชนทุกคนเพื่อที่จะมีฐานะมีความกินดีอยู่ดีมีอาชีพนะคะแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นต่อไปอย่างมั่นคงค่ะขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่ง มีสมาชิกทั่วประเทศมากกว่า สิบสาม ล้านคน มีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า สามแสน ล้านบาท นับว่าเป็นกำลังหลักในการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศ เพื่อการลงทุนในการสร้างอาชีพ สร้างงานและรายได้ของประชาชนในชุมชน มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการออมของประชาชนเพื่อความมั่นคงในชีวิตและครัวเรือน